แม่งเอ
ไป
้ ยเฮ็ดหยังกับบ่ฮู้จักเลือกจักเล่ากันเนาะฮับงงฮับงานก็ให้มันแน่นอนได้ก็บ่ได้เนาะมันลำบากลำบนคนไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ฮู้บ่
เอาจังไหนก่อน ฟ้อง
โอ้ย
เบิ่งลักษณะแล้วว่ามันบ่นั่นหรอเด้
บ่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 
อันรับงานรับการจังไหนก็โดนนี่โอ้ยเนาะ ฮอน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  เขียว
ย่าอย่า
บ่ยากบ่เยอะเลย
มีหยัง
เป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่ฮะ ฮู้บ่บริษัทที่เสียหายขนาดไหนนี่ฮะ ที่หลังอะเฮ็ดงานให้มันมีความรับผิดชอบสูงกว่านี้แน่ เงินมัดจำก็รับเข้ามาแล้วเห็นไหมโตรับงานจากไหนนี่ฮะทีมงานคือไปงานผิดฮะ
ไปใส่มา
รับงานให้มันถูกต้องแน่ที่หลังอะ
เจ้าไปใส่มา
ไปสนามบินสุวรรณภูมิ รับงานให้มันถูกแน่ให้มันชัดเจนว่าไปไสแท้
อ่าน
หามีนาคม งานอยู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เอา รับงานเดือ
อืม
ทีมงานไปสนามบินสุวรรณภูมิ
แม่น
เอา มันคนละคุ้มดิ
อืม
แต่แต่ว่าเจ้าภาพเป็นฝรั่งเนี่ย
มีเมียอยู่
สิเป็นจังไหน ไอ้เขียวมันก็รับงานถือของมันอยู่แล้ว
มันรับถือเพิ่นบ่
มันถือบ่
มันก็ถือของ
มันถือ
มันถือบ่
มัน
มันถือบ่แล้วสู้ไปถือบ่กูถามอีกที
กูก็ไปถือ
ฮะ
กูมุ่งนาไว้เลยจาก สำนักงานเฮาเนี่ยไปเลยแลนเขาสระบุรีเขา
เออ เออ
บางปะอินขึ้นมอเตอร์เวย์ลงสนามบินสุวรรณภูมิกัก
ครับ
ถือไปถือเลย
ไปถือมองเลยบ่
เมียน
สนามบินสุวรรณภูมิหมอบอกเขาจ้างงาน
บ่เมียน
มึงไปที่แตกเข้ามัน
เอ้าก็เรียกว่ากูไปถืออยู่
แต่มึงผิดงาน
ถือ
เราไปเสียผิดชอบกูไปถ่ายที่บ้านเจ้าภาพเขาด่ากูคือจังด่าหมาเนี่ย
เขาได้จังไดแน่
บักฮามึง วงดนตรีมึงไปใส่ มึงมาคนเดียวมาหาที่แตกกันยัง
เอาคือบอกจังสี่คือบอกส่งจังสี่
ฝรั่ง
เอาฝรั่งสิ
เจ้าภาพโทรบอกนัดเวลาบอกว่าอย่าลืมเด้อ วันที่ห้ามีนาคม ให้มาไวๆเด้อกูก็นึกว่าเจ้าภาพเป็นฝรั่งโอ้สุวรรณภูมิสนามบินสุวรรณภูมิว่าว่า
ปาดตัว
สงสัยที่จ้างไป ฉลอง อีหยังเครื่องบินไม่นะ
เขาบ่ซื้อแล้วเครื่องบินเขาบ่ซื้อแล้ว เขาเจ๊งแล้ว
ไอ้ไอ้ฝรั่งเจ้าภาพเนี่ยสนิทกับเจ้าวาดวัด
เนี่ย มึงจำอะไรหลวงพ่อที่วัดไปเอานั่งควักมาไหมตอนเขาเปิดสำนักงานเห็นไหม
อ๋อที่ว่าเขาไปเอาเรื่องเอาใช่บ่แม่นบ่
อ๋อ เนี่ยมือมือนั่นมือนั่น
ฮะ
ฟ้องอาจจะจำไม่ได้เมื่อนั้นที่ว่าไปหาหลวงพ่อ
เออ
ไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อครับผมจะเปิดสำนักงานหมอลำ หลวงพ่อพ่อเป็นยังว่าซอยเอิญคนเอิญเอิญผัวเอิญคนอย่างนี้ให้ได้มีงานหลายๆ
เออ เออ
หลวงพ่อเอานั่งกวักให้
นักว่าใครเลยบอกเมื่อ
อืม
เออเอานั่งกวักให้ปั๊บได้นั่งกวักปั๊บยกขึ้นถึงหัวปั๊บเอาใส่ยามเลย
ไหร่ อืม
แล้วขับรถออกจากวัด
เป็นยังไงบ้าง
บ่หอดกิโล รถสิบล้ออีกฝั่งเสียหลัก
เออ
หักขามเลนมาเลย
นี่
ตกใจหือ นั่งกวักแสดงอภิหารแล้ว
ตายว่าบ่เนี่ย
ขนาดขับรถเก๋งไปเนี่ยนั่งกวักสิบล้อมา
บ้าน
ตัว
โถศักดิ์สิทธิ์
แสดงว่าถ้าลงทุนแค่นี้ มันกำไรมหาศาล
เออ
นึกเลยเสร็จปั๊บขับรถกลับไปหาหลวงพ่อเลย
เอากลับไปเฮ็ดหยังอีก
หลวงพ่อครับ ผมอายุหลายปีแล้วว่าท่านมีหลงมีเมียเลย
เป็นหยัง
หลวงพ่อพ่อจะมีแบบว่าณเมตตามหานิยมเหมือนผมบ่
เอา
เอาขุนแผน
โอ้ยคุณแผนเลยบ่
ขุนแผน
เออ
ปาดตัว
ขุนแผนโอ้ยนี่เมียหลายนี่ขุนแผนนี่
นั่นแล้ว
มหาเสน่ห์ดิ
พอได้ พอได้ขุนแผนปั๊บบ่ล่ะ
เออ
เอาใส่ในยำ
เอาเสน่ห์ยามไป
กับน้ำกวักขับรถออกจากวัดก่อนสิเข้าปากทางเลี้ยวมาสำนักงานเท่านี้นะ
อืม เป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้
ยามใส่ไอ้ขุนแผนกับน้ำกวัก
เออ
สั่นบู เลย
โอ้
เข้าเหรอ
อันไหนสั่น
แสแสดงว่าทั้งสองนี่ออกฤทธิ์อภินิหารนี่นี่เนาะ
เออโอ้ยเอียงวะ เข้าไปได้สิ
เออ
ตันเสร็จเปิดเบิ้ง ตกใจ
เป็น
หัวใจจะไหว
เป็นยังไงอ่ะ
ขุนแผนกับนางกวัก มียังกันในยามกูไหมฮะ
ขุนแผนกับนางกวัก
เออ
เซิ่งกัน
เซิร์งอย่าใจเขามาเซิร์งสิ
เฮ้ย
ฮะ
มียังกัน
มีอะไรกัน
เอาก็สิบ่เซิ่งบ่
มึงก็บอกเซิร์งจะเป็นตาสั่งนะบักกัน
บัดนี้บัดนี้พ่อสำนักงานปั๊บ
เออ
แสดงบ่ ได้กุมารทองมาองค์หนึ่ง
ได้กุมารทองมาองค์
ได้มาจากไหนมึงไม่ได้ไปขอไหม
ออกจากทองนางกวัก
โว้ย มึงก็สร้างเมาเนาะ
โอ้ฟัง บัดที่นี่สมมติว่า
เออ
สมมติว่า ชุบไปเห็นสวนนะพวกมีดี
เออ
ชุบเสือฝรั่งเบิ่งยังไงเอา
เอา
หมอลำ ชุบลำได้บ่
กันกันเล่นให้ฝรั่งมึงก็สิร้องเป็นภาษาฝรั่งแหละเนาะ
ฝรั่งใส่มิตรล่าไว้ต่อยเป็นฝรั่งฝรั่งยังไงหัวหน้ากับบ่ฮู้เรื่อง
เอามากระปนกันไปบักฮามึง
กับสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ
กลกันไปเนี่ยน่ะ
โอ้ยเอาเหล้าไปห้องฝรั่งเป็นบ้าบ่เจ้าก็เป็นผู้จัดการซื้อๆบ่มีสมอง
เป็นอย่างมึงสิเป็นบ่ได้
เป็นอย่างอ่ะ
เล่าบ้านเฮาอินเตอร์แล้วล่ำเป็นภาษาฝรั่งอะไร
จังได
เออ
ไม่เคยดีเลยเนี่ย
บ่แหละ
เฮ้ยคัน หัวหน้าล่ำเป็นแต่ล่ำให้ฟังเนี้ย
ละจังว่า opening มา
นี่หยังจังว่า opening
opening กับละจังว่าเปิดผ้าม่านกั้ง
เปิดเปิดเปิดโอเพนเปิด
อ๋อ opening คือว่าเปิดผ้าม่านกั้ง
แมน
เออ
อ๋อ
ละจังว่า opening sitting on the chair
นี่ยัง sitting on the chair
ยางออกมานั่งอยู่เทิงตัง
อ๋อ
พ่อจะเปิดผ้าม่านกั้งยางออกมานั่งอยู่ตรงตัง
sitting on the chair
เออเฝ้าแต่แรกค่อยหามันไม่ไม่ดาดาลิง
นี่ยังคือ darling
พอแต่แรกค่อยหาคือสอดส่องสายตาหาสาวคนที่รัก
เออ เข้าใจได้แปลไง
The moon is in the sky. The moon is in the sky, but you can fly to the moon. We can go to the moon. We can fly away. Can you see?
To see can to see นะ can to see
เอ้ยมันต้องจังสี่มันบอก
แม่นมันต้องมันต้องแท็กซี่
โอ
โอ้ย้
แต่ได้ว่า
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
นี่ ตั้งแต่อยู่มาหัวจะหัวในห้างเขานี่อินเตอร์เลยนี่
ห่วยมีความรู้ได้นี่
เออ
บ่มีความรู้กูสิปกครองสุได้หรือ
นี่ล่ะเขาถึงบอกว่า
ได้อีกวะ
ซอยฝรั่งกูก็ซอยเป็น
เอา
เนี่ย
สอยฝรั่งนี่นะ
เออ
ห่วยสอยจังไหนสอยฝรั่ง
ซอยซอย ผู้ฟังฟังฟังซอย And the bird chip
เอ้า
and the bird chop
อ๋อ
four gun in the rung on the tree
โอ้ยแปลแปลแปล
ฮะ
แปลเป็นไทยให้ฟังเนี่ย
นกกระจิบ นกกระจอก
นกกระจิบกระจอก
เออโฟกันกับหนึ่งสองสามสี่
ดี
อ๋อ
สี่กันห้าง เอาหน้าที่กับทั้งต้นไม้
อ๋อ
นกกระจิบกับนกกระจอก
เออซอย สี่กันทั้ง
สีกัน โอ้ยเนาะจำมันเจ้าก็เอาเล่นอยู่เนาะ
โอ้ นี่แสดงว่านี่เก่งเก่งภาษาฝรั่งดิ
นอกจากอินเตอร์ยังจังไล่พร้อมนั่นเอง
เว้ย เก่ง
เออเก่งภาษาฝรั่ง
เป๊ะ
ร้องเพลงฝรั่งได้บ่นี่
เฮ้ยเพลงฝรั่งวะ
เพลงฝรั่ง
เออ
จากฟังของไผ่
เพลงของอันนี้ได้บ่ สมัยเก่าๆนะเพลงยังไง
นี่หยัง
สกอร์เปียนบ่
เออไม่งอดไม่งอด
ไม่เงาเด้ตัวดำๆเด้
อืม
เออนั่นแหละเขาเอิ้น
ไม่เงา ไม่งอดตัวน้อยตัวน้อย
บักมีกามมันบ่มีกามดำๆไม่ไงเห็นบ่โคโลขึ้นอย่างนั้นกระปูนี่
แมน แมนแมนเป็นนักมวยปั้มเลย
ป๊าดสมเป็นหัวหน้าอีนี่เลยจบสมเป็นหัวหน้าอยู่
เดินทางมาทั่วโลกแล้ว
ปัดทุก เขาบอกขายหนาเด้เขาไม่ลูกพี่เขาระดับนี่อินเตอร์ร้องหมอลำมันเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ เจ้าธรรมดาได้นี่
Wind of Change Wind of Change Wind of Change
เพลงหยังก็
Wind of Change
เฮ้ยแปลฟังไงมันแปลว่าจังไหนวิดีโอเชงอ่ะ
เฮ้ยบอกกับสู้การศึกษาหน่อยลำบากใจเว้ย
โอ้ยก็อยากหู้เนาะ
Wind of Change อะ Wind of Change แปลว่าวินก็วินมอเตอร์ไซค์
เรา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 ออฟอ่ะ
หยุดรถ
เชง
ส้มเชง
วินออฟเชง
วินมอเตอร์ไซค์หยุดรถซื้อส้มเชง
โอ้แปลง่ายเนาะเจ้าเนาะ
มันแม่นอยู่บ่หัวหน้ามันแม่นอยู่บ่
แมน กูเรียนมากูเรียนมา
มันแม่นแท้นะ
แมน
ร้องได้บ่ร้องได้บ่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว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 
อีหยังเราเนี่ย
ไอ้สองคนนี่มันงงจ้ะ
เออ
มันฟังบ่รู้เรื่องนี่เนี่ย
ข่อยพยายามจับใจควบหมดเด้
บ่แมนบ่แมนบ่แมนคันเมื่อกี้นี่มึงบ่ดึงหางไว้
ฮะ
เครื่องบินกำลังเสียลงรันเวย์ลอนดอนแบบนี้มัน
มันบ่ได้นี่ตัวมันสองคนเนี่ยมันมันปึกมันเลี้ยนหน่อยมา อย่าให้มันเข้าใจนะมันนะ
เห็นไหมบ่เนี่ย
บ่เป็นหยังตัวร้องเป็นภาษาอังกฤษไปเลยเดี๋ยวเฮาสิแปลเป็นภาษาไทยสองคนนี่มันฟัง
เออ
เออจังสันตัว
แปลอะไรเนี่ย
เอาพอหูอยู่
เรียนมาอยู่บ่
พอก็เรียนมาคือกัน
เออแย่แย่แปลผิดผิดพลาดเด้
ห่วยจบสูงเพื่อนนี่นี่
ยกใส่
ห่วยยอดบักพร้าวหมดแล้ว เอาบางคนรู้ ตามใจแม่เจ้าเถอะล่ะ
ปาด
ตามใจแม่เจ้าเถอะล่ะ
ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามา ผู้เพิ่นพาน้องไง ละนอ
หมอลำตกอับ ไม่มีงาน
โอ้ยนี่ก็เขาก็สิจับต้นนั่นแหละมันก็ได้เล่นหมอลำเนาะ
โอ้ยมันดังคนละอย่างตัวเดี๋ยวนั่นน่ะ
บ่มักบ่
ว่าแล้ว
อันนี้มันยาวเถาะเอาเรื่องมันดังให้เขาดังที่วงเขามันไปแบบม่วนกัน
เออหมายถึงว่าดังไอ้มีชื่อเสียง
เออจังสันเอาเห็นดีน้ำ
ไปเรียนสายก็มีแต่คนเบิงคนส้มคนชอบ
เพราะฉะนั้นเฮาเฮา เฮาต้องมีโอกาสได้ออกสื่อ
สุดยอดแล้ว
บ่มีงาน
เป็นหมอลำอินเตอร์ที่สุดเลยของเฮานี่
บ่แม่งบ่ยัง
ผู้ใดขับรถ
ฮะ
ผู้ใดคนขับรถ
รถยังไง
เอาสุไปสุวรรณภูมิเนี่ย
อันนี้เป็นรถส่วนตัวนี่ผู้จัดการนี่เนี่ย
รถส่วนตัวบ่
ไม่
มันแลนหอดที่รถมึง
ฮะ
มันแลนหอดสุวรรณภูมิสิ
เอาเป็นอย่างจีบหอดเลียนน้ำก้นกันไล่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 
โอ้มื่อนั้นไปน้ำกุดจอดไว้สตาร์ทเครื่องมาเหี่ยวสิหรอ รถดับ
ก็ทีหลังจะเห็นจังดีจักเถื่อนะครับผู้จัดการครับ
โอ้มันผ่านมาแล้วก็จะว่ากันของ
โมเมนอันอันเรื่องพลาดมัน มันมันอาจจะพลาด
นี่เอาที่โม่
เอาเลย
ในฐานะโตเป็นหัวหน้าวงเด้อ
เออ
ผมลองโทรไปคุยกับเจ้าภาพเบิ่งว่า
เออ
เลื่อนเป็นงานอื่นได้บ่
ฮัลโหล
โอ้ยฮัลโหล
เอ้าบ่ทันรับตัวหรอบ่รับหรอ ฮัลฮัล ฮัล ฮัลโหล ครับผม สวัสดีครับ ครับหมอลำครับหมอลำครับ ครับพอเลื่อนงานนะครับ คือ ก็ฮู้กันอยู่นะครับว่ามันบ่ทันนะครับมันไปคนละหมองนะครับ ครับผม
เลื่อนงาน
โอ้โหพวกพวกไอ้ฝรั่งหนูมัน
กูว่าฟังฟังแล้วมันจะเป็นหม้อ
How you I เลื่อนงานอยู่ไปก่อน นะ งานแต่งบ่ทัน เอาเป็นว่า เอาเป็นว่างานวันไหม วัน วัน
งานศพก็ได้งาน
โมยากโม
งานศพก็ได้ เอาลำงานศพเนาะ ศพเจ้าหันแหละ
พบฝรั่ง
ศพฝรั่ง โอเคโอเคแค่นี้นะ
แล้วว่าจังไหนแล้วว่าจังไหน
เพราะว่า ฟักฟักเลย
อ๋อฟักทอง
ฟักไข่ โอเคโอเค thank you very good thank you good afternoon teacher สวัสดีครับ
เดี๋ยว โอ้แล้วมาถามเรารู้
ว่า
ว่าเราสิตายเมื่อใดเดือนไหนโทษถามไม่โทษถามไม่
มันสิดีบ่เล็ก
เขาเขาจะได้บ่ผ่านงาน
ตายตาย
เขาจะได้บ่ผ่านงานนี่บ่
เอาสิได้เล็กไหม
มึงโทษถาม
เชื่อผม มันสิลงไปคนเดียวไหม
ว่ามันเป็นตลอดหรอก
โน่โน่
มันจะหาออนเองเนาะ
เขาเขาเขาตายเองเขาตาย
มันจะเป็นตาได้ไหน โอ้ยแยกย้ายแยกย้ายกูว่าถึงลงมาเลยนะอันตรายอันตราย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่